เดินเล่นยามเย็น หกโมงครึ่ง เดินเล่นหลังวังอีกตามเคยนะคะ โอ้บรรยากาศ ท้องฟ้าสดใส เดินเล่นค่ะพี่น้องค่ะ เล่นก็บ่เล่นเป้าดอก ตากระสอดส่องคือเก่าหั่นละ
ต้นหญ้าสวยนะ
ดอกหญ้าก็ยังงามบ่ติ ดอกหญ้าอีหยังมางามแท้ ดอกหญ้าก็ยังงาม ฉันเป็นแค่ดอกหญ้า โอ้ย
เขาเอาเสื่อมาปูนั่ง
เออเขาเชื่อมาปูนาง ก็ว่าคนหือหมาคนหือหมาเห็นแต่หัวแวมแวมไกลๆหมากับหมาเขานั่นล่ะ
ก็หมามันเดินไอ้นั่นไงคน
อู้นู่นป่านู้นก็โล่งแล้วนู่น
ยาก
ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว
นี่ดอกไม้
ฮะ
ดอกไม้
ไหน
นั่นไง
ยังไม่เห็นเลย
ต้นขาวๆใหญ่ๆเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว อันนี้ก็อีกซอยหนึ่ง ที่เข้าไปข้างใน
จะไปหาดอกไม้หรือจะไปทางนู้นเอาไง แต่ดอกไม้ก็สวยนะ
ไม่ใช่ดอกไม้หรือ มันไม่ใช่ดอกแคเหรอ <laughs> ต้นนี้นะดอกไม้
อืม
สายตาก็ซ้อนเลน
เด็กของเขาอีกแล้วบ้าง
นู่นต้นนู้นดอกแค ยายา
หืม
นู่นต้นนู้นดอกแค ต้นนี้นะดอกไม้
เราจะแคร์ทั้งคู่เหรอพี่ แคร์เหมือนกัน ยาสูงสูงอ่ะอันเนี้ย
นู่นต้นนู้นนู่น อย่างงามเลย นี่ก็แคเหรอ
แคร์นี่ไง แค่ป่าจ้า
ดอกแคค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ต้นดอกไม้ เอามาเก็บสิแม่
ฮะ
เก็บสิแม่
เก็บเหรอ
เออ
น้ำพริกกะปิ
ขอเก็บในเด้อ
น้ำพริกกะปิต้องมาใช่ไหม
บัว
ทำเอาไปทำอะไรเก็บไปทำอะไร
ทอดใส่ไข่
ไปเอาพวงนั้นไม่ดีกว่าเหรอ หรือมันสูงไปมันเอาไม่ถึง
โอ้ยอันไหนก็เอาไปเถอะน้อง
มันงามไหมมันพวงใหญ่ นี่หนูไปเอาพวงเตี้ยๆ พี่พี่หนูถือถุงมาทำไม เอาอีกแล้วเดี๋ยวบาทนี้
เนี่ยเนี่ยมันตูมตูมเนี่ย
กำลังตูม
เออมันตูมตูมเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปเอา
เขาคงไม่หวงหรอกมั้ง เยอะแยะ มันยังไม่บานมันยังไม่หอม
ยังไม่บานกลิ่นยังไม่แรงกลิ่นอันนี้ นี่
นี่บานแล้ว
นี่อันนี้กำลังบานกำลังสวย
ก็ไม่หอมเท่าไหร่นะ ขอหน่อยเด้อ
ขอเก็บหน่อยเด้อ
เก็บไว้หลายดอก เก็บไว้หลายดอกเอาอีหลีเก็บไว้หลาย เอาเอาแค่พอเก็บได้นี่ล่ะบ่เอาหลายดอก
มันสูงเนี่ยมันเอามาถึง
มันสูงโอ้ยหนอผู้ใดสิไปเก็บได้มันสูงเนาะ คอยสิไปทอดใส่ไข่
เรื่องของเรื่องคือมันเอาไม่ถึง เอ้ยไม่ใช่ดิ
บอกแล้ว ว่าให้ถือถุงมานำมาเถอะ
สายตาหนู
สายตาส้นเล่นหาแต่ของกิน
เรานี่แหละ เขาก็สงสัยมันทำอะไรกัน มันจะถือถุงมานั่ง
กินได้มันกินได้ มันก็ต้องเอาแบบนี้แหละใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องเอาบานมาก
พี่แต่เอาจริงๆนะเขาไม่กินใบเขากินแต่ดอก อืม โอ้ย
พี่โหนให้ไหม
ได้อยู่นะแต่มัน
โอ
อันเนี้ย้
ยกิ่งมันตายแล้ว
กิ่งนี้กิ่งนี้ระวังหักนั่น อืม
กิ่งมันตายแล้วเนาะ
อุ้ย
เอาเนี่ย
ระวังมันดีดแล้ว
งามงาม หักแม่มลงมาโหลดไปยัง หาเครื่องกิ่งพุ่นนะเออนั่นล่ะ
เออ
เออ ไม่หยัง
ไม่ปัก
โอ้ค่อยมันปัก นี่นี่นี่เอามองนี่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 
มันตูมไป
เอาตุ้มตุ้มนี่ละพี่จะไปทอดใส่ไข่ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนเนี่ย
เออ
อืม เอาไปทั้งพวกรถมันอืม นู่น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 น้องกิ่งโน้นถึงไหม
จริงนะ
นั่นน่ะ
เนี่ยพี่จะเอาอันเนี้ย
ถึงไหม นู่นน่ะที่เป็นไอ้นี่เยอะๆดอกเยอะ
ไหน
ๆนั่นน่ะน่ะกิ่งนั่นน่ะ เห็นบอกว่าสูงไหม
ไปตรงนู้นไม่ดีเหรอ
มันจะเตี้ยกว่าใช่ไหม
เออคิดว่า
โอ้โอ้เป็นหลุมด้วย
หาเราเก็บดอกแคแล้วพี่น้องค่ะ
อุ้ย
เป็นนะ
งามงาม
เป็นนะงามงาม
เออ
โอ้ยพุ่นนะ
งาม
บานเต็มต้นเลย
อืม อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเออดี
ตก
อย่างสวย
ดอกแคค่ะดอกแคป่า มันมีกลิ่นหอมเนาะ
หอมเหมือนดอกมะลิ เย็นๆเหมือนดอกพุด
มันมีกลิ่นหอมแต่พ่อข้าเจ้าปลูก
พี่แดงอันนั้นอันนั้นอะ
ฮะ
อันนั้นอะเตี้ยแต่ว่า
มันอยู่ลึก
มันไอ้นี่มันรก
นี่มาเอานี่นี่มาเอาอันนี้นี่
มันเข้าไปไม่ถึง
งามงามเนี่ย
มีแมง อย่าต่อยมือข่อยเด้อ
เอาเก็บซะ
มันมีแมงมันมีเพิง
เก็บเอา
อย่าต่อยฉันนะ
เออแค่นั้นล่ะ
อืม
แล้วก็ไปเอาของพูนนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย พวงพูน
อุ้ย
พวงพูน
<laughs>
นี่พวงเนี่ย
ไม่ใช่ผึ้งมันตามหนู บินอยู่ข้างหูหนูเห็น เก็บดอกไม้มัน
มีแต่ยุงล่ะ เจอแต่ยุง
ผึ้งผึ้งนี่เกาะตัวเบ้อเร่อเลยพี่นั่นน่ะผึ้ง
เอาก็อันนั้นก็อย่าไปจับมัน แล้วก็เอาพวงอื่น
อืมเดี๋ยวไปตรงนู้นละ
นู่น
เอาใส่เนี่ย ใส่บอกว่าเอาวันไหน
เอาไปหลายดอกเอาแต่เอาได้ก็ยังวะ โอ้ยยุงกัด โอ้ยหาเก็บดอกอันแค่เฉยปะ
ไหนบอกมันจะเล่นเฉยๆ
เดินเล่นเดินเล่นก็ยังวะเดินเล่นเอาถุงไปน้ำ
นี่เอามาเห็นอย่างถุงแบบนี้ เออ
มาพอแล้วออกมา
เอา
อันนี้ก็แมนมันวะ แต่มันว่ามีดอก อันนี้ก็แมน มันแมนเบิดหมดละ
โอ้โอ้โอ้บ้องตัวเบลอเลย
อ่ะ ขาวเต็มต้นเลย หลายกระดอกกระเดี่ย หลายหลายพุ่นนะ
อุตส่าห์บอกเลยนะบอกปาไปดูต้นดอกไม้กัน ดอกไม้เต็มต้นเลยปา เป็นไง ตาดีไหม
ยุงกัด
ตาดีไหม
ยอดงามอะไรอย่างนี้ ยอดตำลึงงามงาม ทำไมครับ พอเราเก็บอันเนี้ยก็ไม่มีคนกินกับเรา
นู่นนู่นนู่นยอดอย่างใหญ่เลยนะตรงนู่นนะชี้อยู่นั่นนะ เห็นปะ
เห็น
โน่นทางโน่นนะ
เห็น
ยุง
ก็ยุงไงสิจะจะพากลับแล้ว
ยุงเยอะมากอ่ะ
ก็เอาแค่กอนี้แหละ เอาแค่กอนี้แหละ มันงามมากเลยอ่ะ เห็นแล้วอดไม่ได้อะ บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นเล่นใช่ไหม ก็มันงามอ่ะ มันอด
เสียดายกฐินมียอดเดียวเอง
มันอดได้ที่ไหน ไปพอแล้ว แล้วจ้ะเนี่ย งามอยู่
งาม
อืม
ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะ
แป๊บเดียว
เออ อันนี้หน้าวัง แต่วันนี้เข้าไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ
ปิดค่ะวันนี้ปิด
วันนี้ ปิดประตู
ออกเขาซ่อมหลังคาเปลี่ยนหลังคา
เออก็ขอซ่อมไง ถ้าให้คนเข้ามันก็เป็นอันตรายไง
เขาก็เลยเปิดเฉพาะกลางวันใช่ไหม
น่าจะ ไปกลับบ้าน
เดินทางไหนทางข้างนอกหรือข้างใน
เดินข้างนอก
ข้างนอกดีกว่า ขาหมูเยอรมันอร่อย
ฝั่งตรงข้ามร้านอาหาร
ขาหมูอร่อย
ขาหมูอร่อยยาย่าบอก
ขาหมูอร่อยมาก
ขาหมูอร่อย เนี่ยดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ของแท้เลยเนี่ย
ก็ดอกไม้ของแท้หมดแหละ
เผื่อมีดอกไม้ปลอม
อืม แต่ทำไมปีนี้ไม่เห็นฟันสิงโตนะ
ปลาสีโตไม่ค่อยไอ้นี่
ไม่ค่อยเกิด ปกติฟันสิงโตเยอะมาก ฟันสิงโตไม่ค่อยเกิดอะ แต่ว่าทุ่งนู้นทุ่งทางนู้นนะมีแต่ฟันสิงโต
เดินกลับบ้านกันแล้วพี่น้อง เดินเล่น เดินอ้อมทั้งหลังว่างมันมาทางหน้าว้ายทำไมมันงามแท้ล่ะ ป๊าดคือมาดกแท้ ดอกอย่างดกเลยอ่ะ
เห็ดอะไรเอ่ย
นะ เห็ดเมา โอ้ยดอกดกยังเลย
อืมสีดำขนาดนี้
เห็นเห็ดบ่ได้
<laughs>
<laughs>
ฟันสิงโตไม่ค่อยเกิด
ดูดูดูข้างหน้า ดอกดอกดอก
เห็นแล้ว
โอ้
สวยดี
สวยนะ
ดอกมันเหมือน
สวยอ่ะ
เหมือนดอกพุดอะ ฮะ ดอกตูมเหมือนดอกพุดเลย
สวย